โอ้ย
ใครวะ
เดี๋ยวลง
ใครวะมาเรียก
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
ใครมาเรียกวะ
เอากล้องออกมาก่อนก็อาวุธอาวุธ เฮียใครวะ
แค่เดี๋ยวลงเดี๋ยว
เกียจะพังลาเยอะ
เดี๋ยวอ่ะ
เกียจะพังลาเยอะเมื่อซาแบบว่าท่องเนี่ย โลชี
เดี๋ยวเออเบอร์ชื่อเยอะนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันจะขึ้นมาวะ
ดึงมีดเลยทุก ดึงมีด มันขึ้นมาดิมามันบอกมันจะขึ้นมานะถ้าเราไม่ลงไป
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
มันขึ้นมา มันดูมีดมีดตีมาไอตีคู่มันเลย มันไม่ใช่ห้างมึงเลยนะมึงจะทำตัวแบบเนี้ย
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลง
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาใช้มือ
สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับวันนี้มาอยู่ผมเกตเคทีนะครับซึ่งวันนี้ ผมไม่ได้มาเดินป่าคนเดียวนะพี่ๆผมก็มากับเพื่อนทูนะ
สวัสดีครับจากช่องเข้าป่ากับทูนะครับ
ครับก็วันนี้มากันแค่สองคนนะเนื่องจาก พีชมป่าแล้วก็ชายใหญ่แล้วก็ตะวันไม่ว่างนะพี่ๆ เราก็เดินทางมาสองคนนะเนื่องจากวันนี้เราจะเดินทางไปห้างนะทูนะ
ใช่ครับ
ก็ เหนื่อยพอสมควรเลยตอนนี้เราเดินมาครึ่งทางนะรู้สึกว่าเพลียอยู่นะ ก็ได้พักกินน้ำอะไรเรียบร้อยแล้วก็ พี่ๆวันนี้ ก็ฝนไม่ตกนะนั่น ปกตินี้ตกทุกวันเลยวันนี้ก็โชคดีของผมก็ทูนะฝนไม่ตกเลย ก็ทำให้เดินทางสะดวกนะพี่ๆวันนี้เดินทางแบบว่าไม่มีอะไรติดขัดเลยปกตินี้ เดินทางทีไรนะพี่ๆผมเนี่ยโดนฝนตลอดเลย ซึ่งทำให้เราเดินทางยากมากวันนี้เนี่ยฝนไม่ตกเนี่ย ทำให้พวกผมเดินทางได้รวดเร็วกว่าเดิมนะก็ เนี่ยผมเดินไม่แป๊บเดียวประมาณ ชั่วโมงสองชั่วโมงจะถึงห้างแล้วนะก็เดินอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็จะถึงละเพราะว่า มันไม่มีอะไรรบกวนพวกเรานะก็เดินทางได้สะดวก เฮ้ย เลือดอะไรวะ
เมื่อกี้กูกระโดด
พี่
มันคืออะไรไม่รู้นะเมื่อกี้ เมื่อกี้ไม่รู้จะใส่มือชนหนึ่งอ่ะ
เลือดมาจากด้านบนวะ
มันคืออะไรรวมๆที่ใช้เลือดปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะพี่เหมือนเลือดเลยเนี่ย
มันคืออะไรวะอ๋อ
เป็นน้ำน่าจะเป็นน้ำของต้นไม้นะ โอเคครับเดี๋ยวพี่ๆผมกับเพื่อนทู่จะเดินทางไปนะก็ ใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมกับเพื่อนทู่สองคนนะก็เดี๋ยวเราเดินทางไปเลยดีกว่า ไปกันครับ ครับพี่ๆก็ เราก็เดินทางไปได้อีกสักนิดหนึ่งนะก็ ใกล้จะถึงแล้วแหละแต่ว่า มันไม่ใช่ว่าใกล้มากนะก็
ก็
ใกล้นิดหนึ่งอะ ลมเย็นมากเลยพี่ ผมก็เป็นหวัดนิดหนึ่งนะเพราะว่า เนื่องจากเมื่อวานนะผมเดินป่าก็ฝนตก แต่วันนี้ฝนมันไม่ตกไง
ใช่
ผมก็เดินสะดวกนะแต่ว่าก็ยังมีไข้อยู่ เป็นเป็นหวัดมันไม่ใช่ไข้หรอกพี่พี่ ลมนี่แรงมากเลยผม
แถวนี้อากาศค่อนข้างที่จะ แบบว่าเย็นมากเลยนะ
พี่ๆอาจจะได้ยินเสียงลมเลยนะในกล้องนะแต่ว่าผมนี่ได้ยินเสียงชัดมาก ทางก็จะลำบากนิดหนึ่งนะพี่เนื่องจาก เป็นป่าที่รกมากๆเลย ตอนนี้เราอยู่ตรงป่าดิบชื้นนะไม่ใช่ป่าไม้ไผ่พี่ แต่มันใกล้ใกล้ที่จะเข้าใกล้ป่าไม้ไผ่ละ ซึ่งพี่ๆอาจจะเห็นไม้ไผ่เป็น จุดเป็นจุดแล้วนะพี่ ข้างหน้าก็จะมี
เฮ้ยลิคุแล
เฮ้ย
เฮ้ยใครวะ
อืม
มันคุยกับใครวะ
ลิคุแล ลิคุลิคุแล
มันบอกอะไร
ไม่รู้มันบอกว่าเราไปไหนนะ
มาให้เพื่อนคุยกับพี่พี่ เออต้องโยนแล้วครับ
你谁ลิคุแล
ถามด้วยมันเป็นใคร
มึงเป็นใคร ฮะ
没叫，
อะไรนะ
没叫。
เหมือนว่ามันบอกไม่ต้องไม่ต้องเสือกนะใช่ป่ะ
ใช่
เพราะผมก็ฟังอ่ะ
แล้วมึงเรียกทำไม
耶了耶呀，
มัน
耶呀。
เมื่อมันบอกว่าให้เราไปห้ามันนะ
มึงจะเอาอะไรเฮ้ยนึกมาเมื่อได้ไหม
有么哎，在那么个月啊，里里个月啊，
มันชวนเราไปไหนไม่รู้นะเมื่อกี้มันบอก
กูไม่ไปลีเอ
里里，
ไล่มันดิทูแบบด่ามันดิด่ามันกัน
เฮ้ยมึงไปดิ
别累，别别啥人？那累啦，那累啊？
กูไม่ไปทำไม ไม่อยู่มึงพ่อมาได้ไงไม่รู้จักมึงเลย
有，这个有。
จะพาไปไหน
บอก
哦。
ถ้าถ้ามันนี่ว่าจะพาไปไหนภาษากะเหรี่ยงอ่ะ
เดี๋ยวมาอาม่าอยู่ดีคนแล
呃呃呃呃，快乐，快乐。
มันบอกว่ามันจะพาไปนี้ไม่ใช่เหรอ
มันบอกจะพาไปบนเขา
มีไรบนข้าวอ่ะฮะโอ้ฉันนั่นแหละ
呃，有，呃，我是讲。
มันบอกว่าอันนี้ทุ เมื่อกี้ฟังออกอยู่มันบอกว่ามันจะให้ของบางอย่างอันนี้ทองคำ บอกเราไม่เอาบอกมันไปเลย
อยู่ไหม กูไม่เอา
那个呀，来来来，
เป็นเฮียอะไรเขาไม่เอาไป
嗯，来来啊，
ทำเป็นโกรธ
来啊，
อยู่ก็มาชวนไปเฉยเลยนะ
ไม่รู้นะมันเป็นใครนะมันอยู่ดีก็โผล่มา
放学。
ไม่รู้จักแล้วก็มาชวนเฉยเลยพี่พี่
เมื่อกี้มันด่าเรานะบอกเราโง่นะเราไม่ตามมันไป
หน้าฝันใช่ไหมเลยนะ ปากปากดีใช่ไหมคุณ ก็ถ้าเราไม่รู้จักแบบนี้พี่พี่
เราไปมั่วซั่วไม่ได้นะเพราะว่าอาจจะเจออะไรก็ไม่รู้นะ
ผมไม่ได้เนี่ยผมไม่แนะนำให้ตามไปนะใช่ป่ะ
ใช่
เพราะว่า ไอคนในป่ามันนะมันเจ้าเล่ห์แล้วก็เล่ห์เหลี่ยมเยอะนะ มันไปอย่างวะ เหมือนว่าไม่เห็นแล้วนะเห็นไหมปะ
ดูมันจะกลับไปทางนู้นนะเมื่อกี้
เอาประทัดโยนใส่สักทีเลยมั้ง โอเคเดี๋ยว เราไปห้างดีกว่านะ
ใช่ครับเราจะไปห้างกัน
เพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลา
เดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางกลับไปที่ห้างกันเลยนะ เมื่อกี้ได้เจอกับใครก็ไม่รู้นะโอ้โหแม่งอยู่ดีก็มาเรียกเฉย
ใช่นะก็เราไม่รู้จักเลยนะ
ใช่เรายังไม่รู้จักนะ
หวัดแดกมากเลยพี่ เมื่อกี้ ทูเกือบจะเอามีดฟันนะเพราะว่า มันพยายามดึงมือทูนะก็ ทูก็ไม่รู้จักอ่ะก็ดึงมือเฉยเลยทำเหมือนว่าเราสนิทกับมันนะนะ
ใช่
ถ้าพี่ๆเดินป่าแบบนี้ผมกับทูนี่ไม่แนะนำให้ไป ฟังคำจากไอ้พวกนี้นะเพราะว่า มันจะเอา สมบัติทองอะไรจากไหนล่ะเพราะว่า เราก็ไม่เคยเจอหน้ามันมันอาจจะหลอกเราก็ได้
อาจจะล่อให้เราเข้าไปเต้นในข้างในกันได้บางที
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดเข้าไปในถ้ำอ่ะบางทีมันอาจจะทำให้ถล่มนะพวกนี้นะ
ใช่
พี่เราก็จะถึงห้างแล้วนะเพราะว่า ห้างนี้อยู่ข้างบนนี่ จำได้ป่ะเธอ
อืมใช่งาน กินให้ไก่
อีกนิดหนึ่งก็ถึงละ ผมไม่รู้ว่าต้นไม้ที่ ห้างของผมอ่ะใบไม้จะขึ้นเยอะไหมนะเพราะว่าถ้าไม้ไม้ขึ้นเยอะนี่ดีนะก็บังแดดให้เราได้โคตรดีอ่ะ ผมจะต้องดูอีกทีนะพี่ๆ เราถึงตัวห้างแล้วพี่ๆนี่เลย โหรู้สึกว่าเหมือนจะล่มมากเลยนะ ล่มกว่าตอนที่ผมมาสร้างแรกๆอีก นี่ แดดนี้เข้าไม่ถึงนะเมื่อก่อนที่ผมมาเนี่ยพี่ๆ ผมอยากจะบอกว่า นั่งนี่โคตรร้อนเลยแดดเข้ามาเอาไว้นั่งตอนเมื่ออย่างเดียวเลยตอนที่ผมมา แต่ตอนนี้แดดมันมาไม่ถึงนะ นี่เราขึ้นไปเลยนะ ก็เดินทางมาเหนื่อยๆเดี๋ยวเราขึ้นไปพักด้านบนเลย ขึ้นได้ปะ เราจะต้องค่อยๆขึ้นนะเพราะว่าห้างนี้เป็น ห้างที่อยู่เป็นเวลาหลายเดือนละ เดี๋ยวผมขึ้นมาถึงกันบนแล้วผมก็จะ ช่วยเพื่อนทูถือของนะเพราะเพื่อนทูก็เดินตามหลังผมมาเลย มาส่งของขึ้นมาเลย พอขึ้นมาตามนะ เอากล้องขึ้นมาก่อนก็ได้ ลมกว่าเมื่อก่อนเยอะเลยพี่ๆโคตรเย็นนะด้านบนนะโอเคครับพี่ๆตอนนี้เพื่อนทูก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยละเหนื่อยเอาเรื่องเลยนะ
ใช่
พี่เดี๋ยวเราทั้งสองคนขอนั่งพักก่อนนะตอนนี้เหงื่อแตกเต็มหน้ากันเลย
ตอนนี้เราก็จะนอนพักบนห้างนี้สักพักหนึ่งนะ
พี่ผมขอนอนพักก่อนนะเพราะว่าลมนี้มันได้มากเลยลมเย็นมากเลยก็พวกรองเท้าเราไม่กล้าเอาไว้ด้านล่างนะเนื่องจากว่าคนเดินผ่านไปและผ่านมาเขาอาจจะเห็นว่าเขาจะอาจจะคิดว่ามีคนอยู่บนห้างนะพี่ๆก็เก็บไว้ด้านบนแบบนี้ไม่มีใครรู้นะว่าเราอยู่บนห้างอ่ะถ้าเรานอนลงไปเนี่ยเพื่อความปลอดภัยด้วยลมนี่เย็นมากเลยก็บนต้นไม้ก็ร่มมากไม่มียุงกัดเลยนะพี่ๆด้านล่างนี่ยุงเต็มเลย
อืมใช่ข้างบนนี่ยุงไม่มีนะเย็นด้วยอากาศมันโคตรเย็น
พี่ๆจะได้ยินเสียงลมลมเป็นช่วงๆนะพี่ๆลมนี่คือแรงมากเลยแต่ว่าในกล้องอ่ะมันอาจจะไม่ชัดนะแต่ว่าพวกผมนอนเนี่ยลมแบบเสียงดังเลยแล้วก็เย็นมากๆทำให้นอนได้หลับสนิทอะถ้าได้นอนถ้าพี่ๆได้มานอนกับพวกเรานะตอนช่วงนอนแบบนี้ผมก็จะให้พี่ๆได้ฟังเสียงลมไปก่อนนะเพราะว่าเราก็ง่วงมากๆเลยอาวุธนี้เราจะไม่เก็บไกลมือนะเราจะเก็บไปใกล้ตัวไว้เผื่อมีเหตุฉุกเฉินพี่พี่
โอ้ย
ใครวะ
เดี๋ยวลอง
ใครวะมาเรียก
เดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
ใครมาเรียกวะ
เอากล้องเอามาก่อน เอาอาวุธอาวุธ เฮียใครวะ
เดี๋ยวลอง
พี่ๆเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นกล้องหลังนะพี่ๆเพราะพี่ๆอาจจะไม่เห็น
มีด้วยมีด้วย
เฮ้ย ใช่ปะใช่ตัวเมื่อกี้ปะ
ใช่
ไอ้เฮีย
มันมาเรียกเราร้องให้ลงจากห้างไง
มันตามพวกเรามาวะ
เดี๋ยวลอง
เป็นเฮียอะไร เบอร์นั่นแหละ
เดี๋ยวเบอร์เดเอ เนเดี๋ยวลองเดี๋ยวลอง
ชี้หน้ากูทำไมวะ
เบอร์เด
มันชี้หน้าวะ มันเข้าเหรอ
เดี๋ยวอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันโยนไม้ขึ้นมา
เมื่อใหญ่เลยเทยมาเมื่อใหญ่เลยเทย
เดี๋ยวลอง
ไอ้เชี่ย ทั่วยิงมาเลย ผมใช้เพื่อนทูยิงก็นังสติกนะพี่พี่ มันเก่งใช่ไหม ขามันเจ็บเหมือนโดนขามันปะ
เบอร์ค่ายเยอะนะ
เยอะแล้วครับ โอ้คนละครับโอ้คนละครับ เยเยอะแล้วเยอะแล้วครับ เยอะแล้วเฉพาะลายเยอะนะ เป็นเฮียอะไร เดี๋ยวรอดูกัน
เบอร์อะไรเนื้อค่ายเยอะเออเบอร์อะไร
มันถามว่าพี่พี่มันบอกว่าจะยิงมันทำไมนะ ก็เดี๋ยว ถ้าเราไม่ยิงก็ไม่ได้ กูไม่ยิงไม่ได้หรอกไอ้เฮียมึงมาทำเฮียอะไรกลับไปไทย
เยอะแค่เยอะเลยเยอะ
เยอะเฉพาะหลายเยอะ
เยอะอ่ะ
เยอะเฉพาะหลายเยอะเมื่อทราบแบบว่าท่องเนี่ย โลชี
นี่ เออเบอร์ชื่อเยอะนะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยมันจะขึ้นมาวะ
ดึงมีดเลยทุก ดึงมีด มันขึ้นมาดิมามันบอกมันจะขึ้นมานะถ้าเราไม่ลงไป
เยอะลองเยอะลอง
มันขึ้นมา มันดูมีดมีดตีมาไอตีคู่มันเลย มันไม่ใช่ห้างมึงเลยนะมึงจะทำตัวแบบเนี้ย
เยอะลองเยอะลอง
ไป
เยอะเยอะจะเอาใช้มือเอ่อ เอ่อเอ่อข้านะ
เฮ้ยระวังมันบอกมันจะออกไม้โยนเรา เฮ้ย เก่งมากเลยทำเป็นเก่งมากเลยใช่ไหม
เยอะ
มึงคิดว่าไม้มึงจะสู้พวกกูได้เหรอ
เนื้อเบอร์ละแหละเนื้อเอออันนี้ค่อยเยอะล่ะ
มันไม่ใช่ห้างมึง
เนื้อที่อ่ะ
เมนเนเชยเอะ
เขาเยอะเออเขาเยอะ เขาเยอะใช่ไหม
มันพยายามบอกว่าเป็นห้างมานะพี่พี่ ยิงซ้ำปะยิงซ้ำเลย
เนื้อขาเยอะเบอร์แหละ
มันบอกว่าแน่จริงก็ลงไปตัวตัวกับมันดิ
โยโย่
พวกกูไม่ลงไปหรอกพวกกูไม่โง่ไงควายมึงกลับไป
เนื้อเนื้ออ่ะ เยอะเยอะเยอะ
เอาดิพวกกูได้เปรียบนะพวกกูอยู่ด้านล่างเนี่ยแต่พวกกูอยู่ด้านบนเนี่ยพวกกูได้เปรียบนะมึง แน่จริงขึ้นมา
นี่เกิดเออเออ
มึงจะหนีไปไหนมึงเก่งไม่ใช่เหรอ มึงขึ้นมา
เออเออเออ
ทำเป็นโวยวายนะพี่พี่
เนื้อผ้าเนี่ย ผ้าเนี่ย เอามือเยอะนะ
มาดิ
หลอกฟ้า
เกยอ
เยอะเลยเอ๊ะ เยอะไทยหลอกละ
มันบอกว่าเดี๋ยวมันจะ มาเอาคืนวะ ถ้าพร้อมก็มาเพราะว่าเราอยู่ด้านบนเราได้เปรียบนะพี่พี่ พี่เดี๋ยวผมซูมให้ดู
ไทยละไทยละ เยอะเยอะเยอะที่เจ๊
โอเคครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะ นั่งพักสักครู่หนึ่งนะเพราะไม่รู้ว่ามันจะกลับมาหรือเปล่าก็ ลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยนะก็ โอเคครับ